สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเทเทปูนสนามตะก้อลานลานล่างกันนะคะที่สวนออกกําลังใจยบางใหญ่ที่ดีค่ะกลุ่ๆๆงของเราก็ไม่ธรรมดานะคะเพื่อน เก่งมากค่ะเพลงมากทุกท่านช่วยกันทำกันเองใ่ไร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยได้รักทุกท่านเลยนะคะสามัคคีกันนะพี่ เล่นกระองเลยกระเล่นกรบองเด <c oughs> <c oughs> ีนี้ตอ,อนเย็นเขาเล่นกันเยอะ่อา,าได้ไเล่นกันเยอะแนะที่มันที่มันน้อยที่น้อยเวย็าที่ดีด ได้ตเดี๋ยวเราจะ้กนได้เวลาเไฟมันจะเกะกะนลค่ะับอ่ะ

HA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  <laughs>

ไม่ไดใส่ไม่ได้ย้ใส่เนี่ย